ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ซีรีส์อันดับหนึ่งของ WeTV ตอนนี้ อย่ารอช้ามาเมากันสักหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีย้อนยุค ดารารักนิรันดร์หรือ Love Game in Eastern Fantasy ดัดแปลงจากการ์ตูนดังของจีน ฉบับแปลไทยใช้ชื่อว่า ฉันกลายเป็นตัวประกอบที่ตัวเองเคยด่า มีจำนวน สิบหก เล่มจบค่ะ นำแสดงโดยอวี๋ซูซิน กับติงอวี่ซี หากจำกันได้ สองคนเนี้ยเขาเคยเล่นคู่กันมาแล้ว ในซีรีส์แนวปัจจุบันเรื่อง เพลงรักใต้แสงจันทร์ ยายเคยรีวิวไว้ด้วยนะ ไปหาดูกันได้ ดารารักนิรันดร์นะคะ บอกเล่าเรื่องราวของหลิงเหมียวเหมียว สาวออฟฟิศธรรมดาธรรมดา ที่ทะลุมิติเข้าไปในนิยายแฟนตาซี ที่มีตัวเอกเป็นนักปราบปีศาจค่ะ แต่แทนที่น้องจะได้เป็นนางเอกหรือตัวละครสำคัญนะคะ กลับกลายไปเป็นตัวประกอบขี้อิจฉา ลูกสาวเจ้าเมืองที่คอยจ้องแต่จะทำร้ายนางเอกค่ะ สุดท้ายก็เลยโดนมู่เซิง น้องชายบุญธรรมของนางเอกฆ่าตายแง่แก่ น้องเหมียวเหมียวนะคะ ก็ได้รับ mission ว่า หากน้องทำให้มู่เซิงหลงรักสำเร็จ น้องก็จะได้วาร์ปกลับบ้านค่ะ ฟังดูเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาค่ะทุกคน เพราะว่าตัวละครมู่เซิงนั้นมีความลึกลับซับซ้อน ฉากหน้าก็คือเด็กกำพร้าเร่ร่อนนะคะ ที่ได้มู่เหยา ซึ่งรับบทโดยจุยสีตัน ที่เป็นนางเอกในนิยายนะคะ รับเลี้ยงไว้ แต่ตัวตนที่แท้จริงของเขาคือครึ่งปีศาจค่ะ ที่มีพลังฝีมือสูงล้ำ นิสัยฉลาดรู้ทันคน เลือดร้อนบ้าระห่ำนะคะ แล้วก็โหดกับศัตรูฝุดๆค่ะ ฆ่าได้ไม่กระพริบตาเลย ตอนต้นเรื่องเหมียวเหมียวเองก็โดนรู้ทันแล้วก็ถูกฆ่าทิ้ง ฉับฉับฉับไปหลายรอบค่ะ โชคดีที่เป็นเหตุที่เกิดในนิยายนะคะ น้องก็เลยวนลูปซ้ำๆในระบบ จนแก้ไขข้อผิดพลาดสำเร็จ เอาตัวรอดมาได้ในที่สุด จากนั้นเหมียวเหมียวก็เดินหน้าทำดีกับมู่เซิงสุดตัว ขอติดตามร่วมกวนนักปราบปีศาจที่มีนางเอกพระเอกในนิยายแล้วก็มู่เซิงนะคะ ออกผจญภัยในโลกแฟนตาซี ไปตามล่าปีศาจตัวแม่ตัวมัมที่ฆ่าล้างตระกูลมู่ของนางเอกในนิยาย ได้พบเจอปีศาจมากมายค่ะ มีทั้งที่ตัวเล็กตัวน้อยน่ารัก แล้วก็ตัวตึงร้ายกาจ ระหว่างนั้นนะคะ ก็ถือโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับมูเซิงให้ดีงามไปด้วยเลย และแล้วหลังจากผ่านความเป็นความตายเคียงข้างกันหลายครั้ง ไม่กลัว ไม่รังเกียจ ไม่ทอดทิ้ง แม้จะเห็นร่างจริงของมูเซิง ก็ทำให้มูเซิงใจอ่อนนะคะ มองเหมียวเหมียวโดยสายตาที่เปลี่ยนไปค่ะ บอกเลยว่าเคมีของอวี๋ซูซิน ในบทสาวน้อยจอมตื้อ ขี้อ้อนหน่อยๆ กับติงอวี่ซีนะคะ ในบทปีศาจจอมโหดขี้เหงา แต่หล่อกล้าวใจนั้นมันลงตัวเหลือเกินค่ะทุกคน นี่ยายก็ลุ้นมากว่าเมื่อเหมียวเหมียวทำภารกิจสำเร็จนะคะ มูเซิงจะคลั่งรักเหมียวเหมียวสักแค่ไหน จะมีดราม่าอะไรรออยู่หรือไม่นะคะ สุดท้ายพระเอกจะมีตัวตนจริงอยู่ในโลกปัจจุบันหรือเปล่า ใครอยากลุ้นไปกับยาย ตามไปชมกันได้เลยที่ WeTV ค่ะ จำนวน สามสิบสอง ตอนจบนะคะ สุดท้ายยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง สำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย